ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากดีที่สุดอะ เพราะเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เลย เมื่อก่อนกันดารน้ำก็ไม่ไหลไฟก็ไม่มี ตามถนนก็มืดไปหมด มันไม่ตอนนี้มันพัฒนาก้าวไกลขึ้นไปเยอะเลย ดีกว่าก่อนเยอะน้ำไหลดีมากแรงมาก ไฟก็สว่างทุกที่ ตรงไหนที่มืดเขาก็ไปติดให้ มันทำให้เราเป็นไม่น่ากลัวไง เวลาเราจะไปธุระข้างนอกเนี่ยกลับมาดึกๆก็ไม่ต้องกลัว มันสว่างไปหมด
สำหรับตำบลบ้านใหม่ของเรานะครับผมเองเนี่ย มาดำรงตำแหน่งเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2556 ในขณะนั้นนะครับโดยสภาพของตำบลของเราเนี่ยสิ่งที่เราพบเห็นก็คือนะ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับใช้คำว่าล้าหลังแล้วก็บกพร่องแล้วก็มีปัญหา สูงมาก ไม่น่าเชื่อว่าตำบลเล็กๆแห่งนี้เนี่ยนะครับ จะไม่มีเงินเดือนในการจ่ายให้กับข้าราชการและพนักงาน เงินสะสมไม่มีเลยเรามีเงินเหลืออยู่ในบัญชีในขณะนั้นเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆนะครับเพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้น ทุกอย่างนั้นนะครับต้องใช้คำว่า ล้มเหลวและล้มละลายโดยสิ้นเชิงถ้าเปรียบเทียบกับการบริหารจัดการหรือเป็นธุรกิจเอกชน แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าอันนี้คือเรื่องของ ราชการ เราเป็นอบต.ที่ใช้คำว่าบ๊วยและห่วยที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในขณะนั้นปี 2556 การดำเนินการการบริหารจัดการนะครับของอบต.บ้านใหม่สิ่งที่ผมได้ดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาจนกระทั่งถึงวันนี้เป็นระยะเวลาประมาณ7ปี นะสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเราทำให้ถูกต้อง เราบริหารจัดการนะครับบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์และสุจริต และข้าราชการถ้าทำผิดผมลงโทษเด็ดขาด ผมเอาออกไม่เอาไว้และดำเนินคดีทั้งหมดทั้งสิ้นโดยไม่มีการละเว้นเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่าง เราบริหารจัดการอบต.บ้านใหม่แห่งนี้ จากที่เรียกว่าติดลบ ไม่ใช่เฉพาะเงินไม่มีในขณะนั้นนะครับ เรายังเป็นหนี้ ค่าไฟ 950,000 บาท เรายังเป็นหนี้ภาษีหักหน้าที่จ่ายที่จะต้องนำส่งให้กับสรรพากรเรายังเป็นหนี้นะครับค่าอาหารกลางวันเด็กที่หายไปกลางอากาศอีก 400,000 บาทแล้วเรายัง เป็นหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆเลยเนี่ยนะครับที่ติดลบเนี่ยอีกเป็นล้านบาท เรียกว่านอกจากล้มเหลวแล้วเนี่ยล้มละลายแล้วนะฮะเรายังมีหนี้สินที่อบต.เป็นภาระแล้วก็ต้องใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนนำมาจ่าย ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นณตำบลบ้านใหม่แห่งนี้ นะครับหลังจากที่ผมได้ดำเนินการแก้ไข บนพื้นฐานต่างๆนะครับ ตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยเราดีขึ้น น้ำประปา ถนนหนทางน้ำไฟ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จะต้องปรับโครงสร้างของพื้นฐานตำบลนี้เพราะในขณะนั้นถนนก็แย่ไฟก็มืดน้ำประปาไม่ต้องพูดถึง นะครับต้องถึงขั้น แบ่งเวลาและแย่งกันใช้น้ำ อย่างที่ชาวบ้านพูดว่าทุกวันเสาร์ต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อที่แย่งกันใช้น้ำมาซักผ้าเพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีน้ำในการซักผ้าและน้ำก็ทำเรียกว่ามีคุณภาพที่เหลืองทำให้ผ้าสีขาวกลายเป็นสีเหลืองได้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตำบลนี้นะครับท่านอาจจะงงว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถามชาวบ้านดูว่า นะ มันเป็นจริงหรือไม่ ชาวตำบลบ้านใหม่นั้นจะเป็นคนที่ให้คำตอบได้อย่างดีที่สุด
ดีปฏิกรร้อยเท่าพันเท่าเลยละเนี่ย สบายมากเลยควายก็สว่างยันที่นอน <laughs> ยันที่นอนยายเลยนะควายอ่ะเพราะยายติดกระจกนะ น้ำก็ไหลก็บางหัก <laughs> น้ำก็ไหลดีสะดวกสบายมากเลยจากที่อับเฉามาลุ่งมากเลยตอนเนี้ยอีตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นป่าดงดิบเลยเนี่ยยายมาอยู่ที่ยายมาอยู่ใหม่ๆนะพอนายกเข้ามาบริหารเนี่ยแจ๋วเลยดีทุกอย่าง
ตอนก่อนสมัยเด็กๆก็เป็นดินหลังจากนั้นก็จะเป็นลูกรังพอลูกรังเสร็จก็จะมาเริ่มเป็นลาดยาง ค่ะก็มีความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆจนปัจจุบันนี้มันก็แตกต่างไปเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ท่านนายกคนนี้ท่านพัฒนาได้รวดเร็วมากก็ความเจริญทำให้คนแปลกหูแปลกตากันไปเยอะ
ก็เมื่อก่อน มันไม่เจริญแบบนี้แบบว่า ถนนหนทางเขาก็ไม่แบบนี้ ไฟน้ำไม่เหมือนกันใช่ไหม นี่เขาเจริญมากเขาดีมาก
ผมเองไม่ใช่คนตำบลบ้านใหม่ผมเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วผมมาอยู่ที่นี่ ในทะเบียนบ้านผมมีผมอยู่คนเดียวเท่านั้นเมียลูกญาติพี่น้องไม่มีทั้งหมดทั้งสิ้นและคนไม่มีญาติที่จะมาเลือกตั้งผมได้ สิ่งที่ผมทำคือทุกอย่างที่เป็นความถูกต้องนะผมไม่ได้ทำเพื่อญาติพี่น้องใดๆทั้งสิ้น นายกอบต.มีเงินเดือนเพียงแค่ 23,000 บาทเท่านั้นแต่ภาระที่จะต้องรับผิดชอบนั้นมากมายนะครับในการแบกความหวังของประชาชนในการที่ต้องนำพาตำบลแห่งนี้เนี่ยนะครับให้เท่าเทียมและก็เกิดความเจริญ เป็นเรียกว่าประมาณ 90% ของเงินงบประมาณในการพัฒนาของตำบลนี้ถูกโกงโดยสิ้นเชิง นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการตำบลบ้านใหม่นั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายบนพื้นฐานของ การติดลบและงบประมาณที่มีด้วยกันน้อยและพื้นฐานของตำบลไม่ว่าจะเป็นคนหรือสาธารณูปโภคหรือพื้นฐานความเจริญต่างๆเนี่ยนะครับนะเราอยู่ในภาวะที่ fail state ถ้าเป็นศัพท์ที่เป็นศัพท์สากลนะครับแต่เราสามารถยกตำบลของเราวันนี้เนี่ยตำบลบ้านใหม่ ทัดเทียมที่อื่นและเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครในอำเภอมหาราชหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราสามารถที่จะยืดหน้ามองอบต.ท้องถิ่นอื่นๆได้ทั่วประเทศไทย จากสำนักงานอบต.ที่เล็กเหมือนลังหนู แทบจะไม่มีที่นั่งเลยวันนี้ ผมย้ายสำนักงานอบต.ขึ้นมาไว้ใจกลางตำบลเพราะเนื้อของเดิมนั้นอยู่คนละฝั่งกับชุมชนการไปมาก็ ไม่สะดวกสบายเราได้สร้างขึ้นนะครับแห่งใหม่และก็สวยงาม และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีตลาดค้าขายตลาดชุมชนหน้าอบต.เรายังมีแผนงานสร้างความเจริญต่างๆเรามีการประดับไฟสวยงามเพื่อให้เกิดเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยทำไมผมถึงจึงเน้นการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนั้นจะทำให้คนนั้นเนี่ยเข้าสู่ตำบลนะแล้วก็สามารถที่จะเอาเงินมาใช้แล้วก็ถึงพี่น้องประชาชนชาวบ้านได้อย่างเร็วที่สุดแล้วเป็นการสร้างประชาสัมพันธ์ตำบลของเรานั้นให้เป็นที่รู้จักตำบลของเรานั้นมีคำขวัญว่า บ้านเกิดสรพงษ์ชาตรีละมุด100 ปีบ้านใหม่พระใหญ่หลวงปู่ทวดเพราะว่าตำบลของเรามีบุคคลสำคัญเป็นศิลปินแห่งชาติก็คือพี่เอกสรพงษ์ชาตรีซึ่งเป็นพระเอกนักแสดงชื่อดังที่คนรู้จักกันทั่วประเทศวันนี้พี่เอกไม่ได้อยู่บ้านใหม่แต่พี่เอกไปสร้างชื่อเสียงที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาโดยการสร้างสมเด็จโตองค์ใหญ่เพราะฉะนั้น พี่เอกจึงเป็นที่รู้จักเมื่อเอ่ยขึ้นมาวันนี้บ้านใหม่ก็คือบ้านของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีละมุด100 ปีบ้านใหม่วันนี้ละมุดบ้านใหม่มีเป็น ผมผลักดันจนกระทั่งขึ้นเป็นละมุด GI Geographic Indicator ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้พิกัดทางภูมิศาสตร์เป็นผลไม้อันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเทียบเท่าทุเรียนเมืองนนท์ลำไยสีทองจากลำพูนนะครับลิ้นจี่จากแม่กลองนะครับเพราะนั้นละมุดจากราคาโลละ5บาท10บาทวันนี้ละมุดบ้านใหม่โลละ 30-60 บาทแล้ว แล้วก็ต่อไปละมุดบ้านใหม่จะยิ่งมีชื่อเสียงขึ้นเรามีการแปรรูปนะครับเป็นไอศครีมละมุดนะเป็นผลไม้สมูทตี้เป็นละมุดปั่นนะซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเพราะนั้นคนที่มีต้นละมุดมีสวนละมุดอยู่ในตำบลบ้านใหม่จำนวนทั้งหมดเนี่ย674ต้น ละมุดของท่านจะมีค่านี่คือการเพิ่มมูลค่านะครับสิ่งที่ท่านมีอยู่ เป็นต้นทุนเดิมเรามีแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่หลวงปู่ทวดพุทธอุทยานมหาราชมีตลาดชุมชนคนมาค้าขายนะครับคนบ้านใหม่ไปทำงานที่นั่นไม่ใช่น้อยหลายสิบคนหรืออาจจะเป็นร้อยคนมีรายได้คนหนึ่งเดือนละ 8-9 พันบาทเป็นหมื่นบาทนะฮะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตำบลของเราเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศนะฮะในแหล่งท่องเที่ยวนั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว1 ใน 3ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เทียบเท่าวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพนัญเชิงหรือวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตร เรามีนักท่องเที่ยวปีละ1 ล้านคน นะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตำบลบ้านใหม่พุทธอุทยานมหาราชถือเป็นสิ่งสิริมงคลของชาวตำบลบ้านใหม่ สมเด็จพระสังฆราชได้เสด็จที่ตำบลบ้านใหม่ยกยอดฉัตรเจดีย์และก็ยอดฉัตรของพระพุทธเมตตาเสนานาถ นี่คือสิ่งที่เป็นสิริมงคลของพี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่จากตำบลเราล้าหลังเห็นไหมครับเราพัฒนาเจริญและมีสิ่งสิริมงคลเกิดขึ้นในตำบลของเราตำบลของเราท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาที่ตำบลของเรานั้น2 ครั้งด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นะไม่เคยเกิดขึ้นในตำบลของเรามีรัฐมนตรีนะฮะได้มาที่ตำบลของเราเนี่ยมากมายหลายครั้งตำบลของเราเป็นที่ตั้งของโรงเรียนโอท็อปของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเรามีศูนย์โอท็อปเอาท์เล็ตของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจะเป็นแหล่งจำหน่ายพัฒนาสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศเรามีห้องครัวกลางมาตรฐานอย.ให้พี่น้องประชาชนนั้นไปเอาสินค้าเอาผลผลิตเอาวัตถุดิบและฝีมือของตัวเองนะครับเรามีเครื่องจักรอุปกรณ์ทุกอย่างให้ผลิตเป็นสินค้าที่สามารถขออย.ได้อันนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแห่งแรกของประเทศไทยที่ทำโดยในระดับท้องถิ่น เห็นไหมครับว่าจากตำบลล้าหลังของเราวันนี้ คนอยากมาอยู่บ้านใหม่ ความเจริญเราเกิดขึ้น นะฮะเรามีตลาด ออนไลน์ของตำบลของเราเป็นแห่งแรกด้วยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามีระบบตลาดในไลน์เช้าขึ้นมาก็ส่งไลน์ว่าขายอะไรสินค้าทำกับข้าวค้าขายทำข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่มานงมานาวผงผักต่างๆนั้นขายในระบบไลน์ตำบลเป็นการมีอาชีพมีรายได้ด้วยระบบที่อบต.ที่ผมได้สร้างให้พี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่นั้นมีอาชีพมีรายได้และก็มีงานทำ
เดิมทีผมเป็นร้านหมูกระทะนะครับซึ่งตอนนี้ปิดตัวลงจากโควิดก็ได้นายกอุ๊เข้ามาช่วยพัฒนานะครับด้วยระบบไลน์ของหมู่บ้านทำให้การค้าขายมันครอบคลุมมากขึ้นนะครับทำให้เราค้าขายง่ายขึ้นเราไม่ต้องออกเดินทางไปขายข้างนอกซึ่งมันทำให้เราสามารถเลี้ยงชีพในช่วงระยะเวลาของโควิดที่เราปิดตัวของหมูกระทะเนี่ยจากการค้าขายข้าวแกงช่วงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าในหมู่บ้านเราเศรษฐกิจในหมู่บ้านเรามันเป็นยังไงแต่สำหรับของผมเนี่ยมันอยู่ได้เพราะว่าผม ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย ถือว่าเป็นส่วนดีนะครับในกลุ่มไลน์ ช่วยได้เยอะครับ
แล้วก็เรายังเตรียมโครงการในเรื่องของการยกระดับตำบลบ้านใหม่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวตอนเหนือของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยการพัฒนาทุกมิติของตำบลบ้านใหม่พื้นฐานถนนหนทางน้ำไฟกลางเชื่อมโยงจากสายเอเชียไปสู่อำเภอมหาราชเพื่อให้บ้านใหม่นั้นเป็นทางลัดเข้าอำเภอมหาราชนะครับคนก็จะได้ผ่านตำบลเราเมื่อคนผ่านตำบลเราโอกาสการค้าขายก็มากขึ้นความเจริญก็เกิดขึ้น โรงพักสถานีตำรวจภูธรอำเภอมหาราชก็ได้ย้ายมาอยู่ในบริเวณเดียวกับอบต.บ้านใหม่ที่บริเวณวัดธรรมรสซึ่งจะแล้วเสร็จในต้นปี 2565 นี้จะทำให้เราเป็นศูนย์กลางนะครับของระบบราชการอีกแห่งหนึ่งของอำเภอมหาราชนี่คือการยกระดับตำบลบ้านใหม่ของเราขึ้นมาเรามีการสร้างตลาดชุมชนนะตลาดยามค่ำตลาดกลางคืนมีการประดับไฟสวยงามเพื่อให้พี่น้องนั้นมาค้าขายสินค้าตอนเย็นๆขายอาหารแล้วเราจะดึงคนรอบตัวเราเนี่ยประมาณตำบลต่างๆ 2,000 3,000 4,000 จนกระทั่งถึง 10,000 คนเพื่อให้เขามากินมาใช้มาซื้อของที่ตำบลของเราตั้งแต่ 3-4 โมงเย็นจนกระทั่งถึง 2-3 ทุ่ม นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพของความเจริญของตำบลบ้านใหม่ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าบ้านเมืองเราจะเปลี่ยนได้นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกผู้นำ ท่านไม่จำเป็นต้องเลือกผม นะผมไม่ใช่ว่าเป็นนายกตลอด นะฮะสิ่งที่ผมเข้ามานั้นเนี่ยผมเข้ามาเปลี่ยนแปลงจากตำบลที่เหลวแหลกที่สุดนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านท่าน บ้านของท่านทุกคนชาวตำบลบ้านใหม่ ถ้าท่านไม่อายเขานะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรวันนี้ตำบลของท่านเดินไปที่ไหนบอกว่าอยู่ตำบลบ้านใหม่ผมรับรองว่าท่านไม่อายใคร เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องว่าการที่จะเลือกคนนั้นอย่าเลือกเพราะเงินอย่าเลือกเพราะญาติอย่าเลือกเพราะรู้จักอย่าเลือกเพราะเป็นเพื่อนขอให้เลือกคนที่มีคุณภาพที่จะมาเป็นผู้นำของท่านมาเปลี่ยนแปลงชุมชนของท่านมานำพาตำบลของท่านมาสร้างอนาคตให้กับลูกหลานของท่าน เราต้องมีอนาคตร่วมกัน เราทุกคนต้องตายวันใดวันหนึ่งแต่สิ่งที่เรายังอยู่นี้เนี่ยเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราทุกคนจะต้องมีอนาคตที่ดีมีความเจริญมีความมั่นคง มีความสุขในชีวิตของเขา ผู้นำชุมชนทุกระดับไม่ใช่จะเป็นเฉพาะนายกอบต.สจ.สส.กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิก เราต้องเปลี่ยนแปลงตำบลของเราเปลี่ยนแปลงวิธีคิด ในการเลือกผู้นำ ถ้าได้ผู้นำดีท่านจะเห็นถึงความเจริญแต่ถ้าได้ผู้นำที่ไม่มีคุณภาพคำว่าอนาคตจะไม่มีสำหรับชาวตำบลบ้านใหม่ ผมฝากพี่น้องทุกคนว่าเราต้องมาช่วยกันทำให้ตำบลแห่งนี้นั้น เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งกว่านี้ความสมัครสมานสามัคคีไม่แบ่งพวกไม่แบ่งเรานะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจต่างหากคือสิ่งที่ประเทศชาติและชุมชนของเรานั้น ต้องการครับ
คือเมื่อแรกนี่ก็คือไม่ดีแต่เดี๋ยวนี้ดีมาก น้ำไฟอะไรเงี้ยสะดวก เจริญขึ้นเยอะมากกว่าเมื่อแรกนี้เมื่อแรกนี้ไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่มีนายก คนใหม่มาเนี่ยคือดีมาก เขาพัฒนาดีถนนเมื่อแรกนี่ก็คือก็แบบมัน เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่เรียบเหมือนอย่างนี้
ดีมากต่างกว่าสมัยก่อนเยอะเลย เพราะท่านมีวิธีคิด วิธีสร้างสรรค์ และชาวบ้านนี่หากินกันได้ สานสุ่มไก่ส่งนายก และมีอาชีพค้าขาย ได้ทุกอาชีพ นายกคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นหรอก พูดจากใจจริง ชอบ เป็นไอดอล
หาใครไม่มีเหมือน100 คนจะหาสักคนอย่างตะอุ๊เนี่ยหายากให้ได้สักคนมีไหมไม่ได้เจอหรอกไม่เจอละคนอย่างเงี้ยจะบอกให้ไม่เจอหรอกมีแต่คนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้น คนไม่มีหรอกที่จะเห็นอย่างเงี้ยไม่มีเลยเขาดีเขาไม่เห็นแก่ตัวนี่เขาเห็นแก่ชาวบ้านเขาดีจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเขาแค่นั่นเขาดีจริงๆแล้วใครจะว่าใครจะไงเขาไม่โกรธไม่เคืองใครด้วย